ครับสวัสดีลุง
ครับสวัสดีครับ
ครับ ตอนนี้ แวะมาหาลุงฮะแก ปลูกอ้อยปลูกอ้อยขายฮะ ตามข้างทางนะเดี๋ยวให้แกพาไปดูนะครับ
โอ้
มีอ้อยพันธุ์อะไรบ้างนะครับ
ครับครับ
มาดูนะครับ อ้อยมีหลากหลายสายพันธุ์นะครับ
แถวหน้านี่จะเป็นสุพรรณห้าศูนย์ครับ
อ๋อสุพรรณห้าศูนย์นะครับเนี่ยเป็นพันธุ์สุสุพรรณห้าศูนย์
ครับผม ครับผม
ครับ
เนี่ย
ฝั่งนี้
ปลูก
เนี่ย
เดือนกุมภาครับ
ครับ
นี่ถัดมานี่คืออ่าขาวแปดริ้วครับ
นี่ นี่แปดริ้วอะขาวแปดริ้วเนาะเรียกขาวแปดริ้ว
ขาวเป็ดขาวแปดริ้วครับ
อะไรจะหวานกว่ากันลุง
ไอ้ตัวนี้จะหนักหวานครับ
โอ้นี่หวานครับ
นี่หวานหวานแบบจนคน
หวานกว่านะ
เขาว่าผสมน้ำตาลขายนะครับผสมน้ำตาลผสมน้ำเชื่อมใส่นะครับ
อืม เออ
ไอ้พวกนี้ เนี่ย นี่เขาเรียกขาวแปดริ้วครับ
ดูนะครับ นี่ขาวแปดริ้วต้นจะสูงฮะต้นจะสูงมาดู
ครับนี่ไอ้ตัวนี้กำลังปลูกได้สามเดือนครับนี่
โอ้อันนี้อายุสามเดือนฮะ
ครับสามเดือนครับเนี่ย
เนี่ยครับมาดูมาดูขาวแปดขาวแปดริ้วเนาะลุงเนาะ
ครับครับแปดริ้วครับ
เนี่ยดูลำต้นเขานะ ต้นต้นลำต้นจะสูงกว่า
สูงครับสูงสูงสี่เมตรนะครับ
สูงสูงกว่าไอ้พันสุพรรณแปดห้าสูงกว่า
สุพรรณห้าศูนย์
เออสุพรรณห้าศูนย์นะ
ครับ
สูงกว่าแล้วจะให้น้ำตาลเยอะกว่าด้วยนะ
หวานครับตัวนี้หวานจัดฮะ
น้ำหวานน้ำหวานเขาเรียกว่าน้ำหวานเนาะ ครับ เนี่ย แกก็แบ่งขายด้วยนะครับแบ่งขายด้วยฮะขายเป็นข้อนะเนาะลุงเนาะ
ครับ
แกไปซื้อมาก็เป็นข้อฮะเขาขายมาเป็นข้อนะ แล้วก็มาปลูกฮะ อันนี้อายุการเก็บเกี่ยว
ก็สิบสองเดือนครับถึงจะมีน้ำตาลนะฮะ
อ๋อสิบสองเดือนครับ
เต็มที่นะครับ
เป็นเป็นขวบหนึ่งเป็นปีหนึ่งเลยเนาะ
ครับผม
เป็นปีหนึ่งเลย
ครับ
การปลูกก็มีเคล็ดลับการปลูกนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้านะฮะคลิปหน้าก็จะลองดูว่าแกจะแนะนำว่าปลูกแบบไหนอะไรแบบไหนฮะนี่มาดูพันธุ์อ้อยตัวนี้พันธุ์อะไรลุงนี่พันธุ์เล็กๆนี่
เหมือนกันครับไอ้ตัวนี้มันเป็นขาวแปดริ้วครับ
ขาวแปดริ้วหมดฮะขาวแปดริ้วหมด
ของตรงนี้ครับ
ครับ
ฝั่งนี้ก็จะเป็นสุพรรณห้าศูนย์ทั้งหมดเลยครับ
พันห้าศูนย์โอ้ข้างหลังนู่นแกก็ปลูกนะปลูก
ครับผม
นี่แกก็จะ
นกปลูกเยอะครับฝั่งฝั่งนู้น
จะขายตลอดปีนะขายตลอดปีเลย ครับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ ก็ขอบคุณคุณลุงมากนะครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับครับสวัสดีครับ